สวัสดีแฟนข่าวหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนทั้งท่านท,ที่รับชมจากทาง f a c e b o o k แฟนเพจการเมืองชุมชนทางช่อง You YouTube หนังสือพิมพ์การเมืองชุมชน h ช n แนลปราโมชทองกุญชรผู้อำนวยการกองบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนผมไพจิตเดชเลิกดำเนินรายการวันนี้เราไปดูข่าวคราวเกี่ยวกับด้านสุขภาพกันบ้างครับโรงพยาบาลพญาไทยสา รบรอบ28ปีที่อยู่เคียงข้างกับสังคมดูแลสุขภาพอย่างใกล้ชิดด้วยทีมแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางสูงเมื่อวันที่4ตุลาคม2567นายแพทย์สุรพลโลสุธิวัตรผู้อำนวยการโรงพยาบาลพยาไทย3แพทย์หญิงวารุณีจินารัตผู้อำนวยการการแพทย์นายแพทย์อวิชัยโตวรนบุตรผู้ช่วยผู้อำนวยการแพทย์คุณสุปกรณ์พวันนา ผู้อำนวยการบริหารการตลาดเครือพญาไทยเปาโลคุณนัชชานานันิธิโชติวรพัฒผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดคุณนิตยากริธนเวสผู้อำนวยการฝ่ายการบริหารคุณพาวินีวัยยะปัรมะผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาลตลอดแพทย์พยาบาลพนักงานร่วมกันทําบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ตลอดการบวงสรวงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสครบรอบ28ปีของโรงพยาบาลพญาไทย3ที่ก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง่ํากลางภาพลักษณ์ใหม่ทุกโซนพื้นที่ปรับขนาดให้กว้างขวางมากขึ้นเพื่อรองรับผู้ที่มาใช้บริการในการดูแลสุขภาพให้ความสะดวกสบายตลอดเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยคับข้างไปด้วยทีมแพทย์เฉพาะทาง ที่มีความเชี่ยวชาญสูงดูแลสุขภาพของผู้คนในสังคมอย่างใกล้ชิดจบข่าวจากสํานักข่าวการเมืองชุมชนปราโมททองกุญชรผู้อำนวยการกองบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชน,มชนผมไพจิตเดชฤกธ์อ่านท่านสามารถติดตามเฟซบ o ๊กแฟนเ g e การเมืองชุมชนและทางช่อง y YouTube หนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนม De, ชนนาา Facebook, แน,ชชนแล YouTube, นส,นสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ